ได้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะได้เวลาเข้าคอกแล้ว นี่ละพี่น้องได้ประโยชน์สองทาง <laughs> ได้ประโยชน์ ต้นข้าวโพดก็เขียวงามอืมเขียวงามเป็นตาแซ่บ สับอยู่สิก็กินไปแล้วค่ะพี่น้องตอนเช้าก็กินไปซ้ำกันนี่ละค่ะ ตอนเย็นก็ให้หอมห่วยๆค่ะพี่น้องหอมอันนี้ กินของอ่าข้าวโพดเนาะเพราะว่าข้าวโพดพันธุ์นี่เนาะเวลาเพิ่นออกดอก ก็จะมีกลิ่นหอมเนาะค่ะจะละเอียดแห้ง คือจะให้เพิ่นเป็นอันนี้เนี่ยจักหน่อยนึงอ่ะแป๊บเดียวได้เข่งนึงอืม งัวกินดีดีค่ะพี่น้องอ่ากินดีจะมีกลิ่นหอมอืม ข้าวโพดเหนียวหวานของเรา อันนี้กินตอนเย็นตอนเช้ากะกินน้องคะ คนทำสวนเนาะเอ่อ คนทำเกษตรลูกชาวนาคนเลี้ยงวัวก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง กินไปแล้วค่ะพี่น้องตอนเช้าก็กินไปซ้ำกันนี่แหละค่ะ ตอนเย็นก็ให้คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบดไว้ให้เพิ่นกินยามแลงเนาะค่ะ อืมพอบักหน่อยเพิ่นสับอยู่เดี๋ยวไม่ได้กะ จะลงไปเอางัวมาเข้าคอกเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้กะค่ำแล้วจะมีกลิ่นหอม ข้าวโพดเหนียวหวานของเรา อันนี้กินตอนเย็นตอนเช้ากะกินโยสองทางเนาะ กำไรของเฮาก็คืองัวได้กินล่ะค่ะพี่น้องอ่าเฮามีอาหารให้งัวเนาะเอ่อมีอาหารให้วัว ดีกว่าแบบว่าอ่ายอดข้าวโพดอาหารสัตว์เนาะตัวนี้ ไม่ได้ว่ามันน่าจะหวานน่าจะกรอบกว่ากันเนาะค่ะเนาะน่าจะกรอบกว่ากันงัวกินดีกินเบิดแต่อันนี้ก็คือใส่ไปทีละลำอืมใส่ไปทีละลำแป๊บเดียวก็ได้เข่งหนึ่งเนาะค่ะ ดีกว่าแบบว่าอ่ายอดข้าวโพดอาหารสัตว์เนาะตัวนี้ ไม่ได้ว่ามันน่าจะหวานน่าจะกรอบกว่ากันเนาะค่ะเนาะน่าจะกรอบกว่ากันงัวกินดีกินเบิดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สับบดไว้ให้เพิ่นกินยามแลงเนาะค่ะ อืมพอบักหน่อยเพิ่นสับอยู่เดี๋ยวไม่ได้กะ จะลงไปเอางัวมาเข้าคอกเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้กะค่ำแล้วแต่อันนี้ก็คือใส่ไปทีละลำอืม ใส่ไปทีละลำแป๊บเดียวก็ได้เข่งหนึ่งเนาะค่ะ ลำเพิ่นค่อนข้างจะแข็งกว่านี้เนาะค่ะเฮาต้องบดแบบว่าให้ละเอียดอีกตัวละหนึ่งเข่งเนาะ วิถีชีวิตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คนทำสวนเนาะเอ่อ คนทำเกษตรลูกชาวนาคนเลี้ยงวัวก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง บดไว้ให้เพิ่นกินยามแลงเนาะค่ะ อืมพอบักหน่อยเพิ่นสับอยู่เดี๋ยวไม่เด็บกะ จะลงไปเอางัวมาเข้าคอกเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้กะค่ำแล้ว ถ้าเป็นยอดเป็นอันนี้เพิ่นที่เฮาตัดมาเฮาก็ จะจับใส่ทีละกำเลยล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนั้น แต่อันนี้ก็คือใส่ไปทีละลำอืมใส่ไปทีละลำแป๊บเดียวก็ได้เข่งหนึ่งเนาะค่ะ แต่อันนี้ก็คือใส่ไปทีละลำอืมใส่ไปทีละลำแป๊บเดียวก็ได้เข่งหนึ่งเนาะค่ะ จะละเอียดแห้ง คือจะให้เพิ่นเป็นอันนี้เนี่ยจักหน่อยหนึ่งอ่ะแป๊บเดียวได้เข่งหนึ่งอืม งัวกินดีดีค่ะพี่น้องอ่ากินดี คนทำสวนเนาะเอ่อ คนทำเกษตรลูกชาวนาคนเลี้ยงวัวก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ต้นข้าวโพดก็เขียวงามอืมเขียวงามเป็นตาแซ่บ สับอยู่สิก็กิน ถ้าเป็นยอดเป็นอันนี้เพิ่นที่เฮาตัดมาเฮาก็ จะจับใส่ทีละกำเลยล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนั้นว่าจ้า ก็จะใส่ไปทีละลำเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าใส่ไปหลายแบบว่าเพิ่นก็จะละละเอียดแห้งเนาะค่ะเนาะเออ คนทำสวนเนาะเออ คนทำเกษตรลูกชาวนาคนเลี้ยงวัวก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ได้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะได้เวลาเข้าคอกแล้ว นี่ละพี่น้องได้ประโยชน์สองทาง <laughs> ได้ประโยชน์จ้า ก็จะใส่ไปทีละลำเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าใส่ไปหลายแบบว่าเพิ่นก็จะละละเอียดแห้งเนาะค่ะเนาะเออเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ซับ อันนี้ก็เป็นต้นข้าวโพดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้นข้าวโพดที่เรา เอาฝักเพิ่นไปขายล่ะค่ะพี่น้องข้าวโพดเหนียวหวานเราก็มาสับให้วัว ต้นข้าวโพดก็เขียวงามอืมเขียวงามเป็นตาแซ่บ สับอยู่สิก็กิน อันนี้ก็เป็นต้นข้าวโพดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้นข้าวโพดที่เรา เอาฝักเพิ่นไปขายล่ะค่ะพี่น้องข้าวโพดเหนียวหวานเราก็มาสับให้วัวจะมีกลิ่นหอม ข้าวโพดเหนียวหวานของเรา อันนี้กินตอนเย็นตอนเช้าก็กินโยสองทางเนาะ กำไรของเฮาก็คืองัวได้กินล่ะค่ะพี่น้องอ่ะเฮามีอาหารให้งัวเนาะเออมีอาหารให้วัว อันนี้ก็เป็นต้นข้าวโพดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้นข้าวโพดที่เรา เอาฝักเพิ่นไปขายล่ะค่ะพี่น้องข้าวโพดเหนียวหวานเราก็มาสับให้วัวสองทางเนาะ กำไรของเฮาก็คืองัวได้กินล่ะค่ะพี่น้องอ่าเฮามีอาหารให้งัวเนาะเออมีอาหารให้วัว จะละเอียดแห้ง คือจะให้เพิ่นเป็นอันนี้เนี่ยจักหน่อยนึงอ่ะแป๊บเดียวได้เข่งนึงอืม งัวกินดีดีค่ะพี่น้องอ่ากินดีจะมีกลิ่นหอม ข้าวโพดเหนียวหวานของเรา อันนี้กินตอนเย็นตอนเช้ากะกิน ต้นข้าวโพดกะเขียวงามอืมเขียวงามเป็นตาแซ่บ สับอยู่สิกะกิน ถ้าเป็นยอดเป็นอันนี้เพิ่นที่เฮาตัดมาเฮาก็ จะจับใส่ทีละกำเลยล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนั้น อันนี้ก็เป็นต้นข้าวโพดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้นข้าวโพดที่เรา เอาฝักเพิ่นไปขายล่ะค่ะพี่น้องข้าวโพดเหนียวหวานเราก็มาสับให้วัว ลำเพิ่นค่อนข้างจะแข็งกว่านี้เนาะค่ะเฮาต้องบดแบบว่าให้ละเอียดหอมห่วยๆค่ะพี่น้องหอมอันนี้ กินของอ่าข้าวโพดเนาะเพราะว่าข้าวโพดพันธุ์นี้เนาะเวลาเพิ่นออกดอก ก็จะมีกลิ่นหอมเนาะค่ะเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สับจะละเอียดแห้ง คือจะให้เพิ่นเป็นอันนี้เนี่ยจักหน่อยนึงอ่ะแป๊บเดียวได้เข่งนึงอืม งัวกินดีดีค่ะพี่น้องอ่ากินดีจะมีกลิ่นหอม ข้าวโพดเหนียวหวานของเรา อันนี้กินตอนเย็นตอนเช้ากะกินคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ น้องค่ะ คนทำสวนเนาะเอ่อ คนทำเกษตรลูกชาวนาคนเลี้ยงวัวก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ได้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะได้เวลาเข้าคอกแล้ว นี่ละพี่น้องได้ประโยชน์สองทาง <laughs> ได้ประโยชน์หอมห่วยๆค่ะพี่น้องหอมอันนี้ กินของอ่าข้าวโพดเนาะเพราะว่าข้าวโพดพันธุ์นี้เนาะเวลาเพิ่นออกดอก ก็จะมีกลิ่นหอมเนาะค่ะบดไว้ให้เพิ่นกินยามแลงเนาะค่ะ อืมพอบักหน่อยเพิ่นสับอยู่เดี๋ยวไม่ได้กะ จะลงไปเอางัวมาเข้าคอกเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้กะค่ำแล้วคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะดีกว่าแบบว่าอ่ายอดข้าวโพดอาหารสัตว์เนาะตัวนี้ ไม่ได้ว่ามันน่าจะหวานน่าจะกรอบกว่ากันเนาะค่ะเนาะน่าจะกรอบกว่ากันงัวกินดีกินเบิด ถ้าเป็นยอดเป็นอันนี้เพิ่นที่เฮาตัดมาเฮาก็ จะจับใส่ทีละกำเลยล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนั้นหอมห่วยๆค่ะพี่น้องหอมอันนี้ กลิ่นของอ่าข้าวโพดเนาะเพราะว่าข้าวโพดพันธุ์นี้เนาะเวลาเพิ่นออกดอก ก็จะมีกลิ่นหอมเนาะค่ะจะมีกลิ่นหอม ข้าวโพดเหนียวหวานของเรา อันนี้กินตอนเย็นตอนเช้ากะกินดีกว่าแบบว่า อ่ายอดข้าวโพดอาหารสัตว์เนาะตัวนี้ไม่ได้ว่ามันน่าจะหวานน่าจะกรอบกว่ากันเนาะค่ะเนาะน่าจะกรอบกว่ากันงัวกินดีกินเบิดแต่อันนี้ก็คือใส่ไปทีละลำ ใส่ไปทีละลำแป๊บเดียวก็ได้เข่งหนึ่งเนาะค่ะ ว่าจ้า ก็จะใส่ไปทีละลำเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าใส่ไปหลายแบบว่าเพิ่นก็จะละละเอียดแห้งเนาะค่ะเนาะเออ ได้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะได้เวลาเข้าคอกแล้ว นี่ละพี่น้องได้ประโยชน์สองทาง <laughs> ได้ประโยชน์จ้า ก็จะใส่ไปทีละลำเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าใส่ไปหลายแบบว่าเพิ่นก็จะละละเอียดแห้งเนาะค่ะเนาะเออว่าจ้า ก็จะใส่ไปทีละลำเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าใส่ไปหลายแบบว่าเพิ่นก็จะละละเอียดแห้งเนาะค่ะเนาะเออ